ดึกสงัดเงียบสงบ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกรีดร้องของหญิงชราวัยดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบในยามราตรีกาลที่ท้ายหมู่บ้าน แล้วร่างของหญิงชราวัยก็กลับกลายเป็นเสือตัวใหญ่ดำทะมึนกระโจนออกทางหน้าต่างบ้านของแก แล้ววิ่งเข้าไปในป่าอ้อยลึก รุ่งสางวันต่อมา พวกชาวบ้านต่างพากันออกจากบ้านไปหาทำไร่ทำสวนตัดอ้อยรับจ้างกัน ก็ได้พบเห็นกับรอยที่พวกชาวบ้านไม่เคยพบเห็นมาก่อน นี่มันเป็นรอยอะไรของมันวะไอ้สำ จะว่าเป็นรอยงัวรอยควายก็ไม่ใช่ ข้าว่า เออ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไอ้มา ข้าก็ไม่เคยเห็นรอยแบบนี้มาก่อนเช่นกันเลย มันวิ่งเข้าไปในป่าอ้อยทางไร่อ้อยของตาเริงนู่น ปะปะ เรารีบไปหาตัดอ้อยยายมีกัน เดี๋ยวมันจะสายเอา วันนั้น ไอ้มากับไอ้สำก็ได้พากันพูดเรื่องที่พวกมันได้เห็นรอยดังกล่าวให้กับทุกคนที่มาตัดอ้อยด้วยกันได้ฟัง ทุกคนได้ฟังแล้วก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันกับรอยดังกล่าวกันไปต่างๆ นานา จนตะวันใกล้ตกดินทุกคนก็หยุดตัดอ้อยแล้วพากันแยกย้ายกันกลับบ้านของใครของมัน แต่ไอ้สำกับไอ้มาก็สงสัยกับรอยที่พวกมันได้เห็นยังไม่ลืม ทั้งสองหลังจากเลิกจากตัดอ้อยในตอนเย็นกันของวันนั้น ก็ได้ชวนกันมานั่งก๊งเหล้าที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน ก็ได้พากันถกเถียงกันกับรอยที่พวกมันสองคนพากันได้เห็นกัน เออ หรือว่าจะเป็นรอยหมีไอ้สำ กูว่าเป็นรอยเสือมากกว่าไอ้มา มึงก็ว่าไปไอ้สำ เสือเสือที่ไหนกันจะเข้ามาอยู่แถวเขตบริเวณของหมู่บ้านของพวกเรา มึงก็คิดเกินไป เฮ้อ มันก็ไม่แน่ไอ้มา เพราะตอนนี้หมู่บ้านของพวกเรา มีแต่ไร่อ้อยขึ้นเต็มไปหมด อีกอย่างหมู่บ้านของพวกเรา ก็ติดกับ ภูเขาด้วยข้าว่ามันน่าจะเป็นไปได้ มันอาจจะออกมาหากิน แถวนั้นก็ได้นะมึง เออกูว่าเอาอย่างนี้ไอ้สำพรุ่งนี้ เราหยุดตัดอ้อยรับจ้างกัน แล้วเราไปสะกดตามรอยที่เราเห็นนั่น ให้มันเห็น ให้มันหายสงสัย กันดีไหมวะจะไม่ได้มานั่งถกเถียงกันแบบนี้กันอีก เออ เออดีเหมือนกันไอ้มา จะได้ ไม่มาถกเถียงกันแบบนี้ เออความคิดมึงก็ดีเหมือนกันว่ะ ในวันต่อมาไอ้สำกับไอ้มาก็ได้ออกจากบ้านพากันเดินตรงมายังที่พวกมันได้เห็นรอยดังกล่าวเพื่อจะมาพิสูจน์สะกดรอยตามให้มันหายสงสัยกันว่ามันเป็นรอย ของอะไรกันแน่ทั้งสองพากันเดินตามรอยดังกล่าวไปทางไร่อ้อยของตาเรือง แล้วมาหยุดกันที่ไร่อ้อยของตาเรือง โอ้ สุดจะรกทึบไอ้สำ แล้วเราจะ เข้าไปได้ยังไงอีกอย่างไร่อ้อยของตาเรือง แกก็มีเป็นร้อยร้อยไร่กูว่า ไม่ไหวขืนเข้าไปเราสองคนหาทางออกกันไม่ ได้กันแน่ๆเลยงานนี้ แล้วมึงจะเอายังไง ไอ้มา กูว่าเราเดินย้อนกลับไปดูทางที่มันมาดีกว่าไหม ว่ามันเดิน มาจากทางไหน ว่าแล้วทั้งสอง ไอ้มากับไอ้สำก็พากันได้เดิน ย้อนกลับมาตามรอยดังกล่าวไปทั้งสองเดินตามรอยกันมาเรื่อยๆจนมาหยุดเอาตรงที่ทางหน้าต่าง บ้านของยายแมน อ้าว แล้วมันมาหยุดเอาที่ตรงหน้าต่าง ของบ้านยายแมนนี่ไอ้มา ดูรอยมันตรงนี้สิเหมือนมันกระโดดออกมาจากทางหน้าต่าง บ้านของยายแมนนะ มึงว่าเหมือนกูไหมไอ้มา ใช่ไอ้สำหรือมันจะเขมือบยายแมนไปแล้ววะ แล้วไอ้สำก็ส่งเสียงร้องเรียกยายแมน ยายแมนยายแมน ยายแมนเอ้ย เอ๊ะทำไมมันเงียบๆเอ็งไปหาไม้ท่อนใหญ่ๆมาให้ข้าหน่อยสิ เดี๋ยวข้าจะ เอามาพาดขอบหน้าต่าง ปีนขึ้นไปดู ให้มันหายสงสัยเรียกแกแล้วเรียกอีกแกก็ไม่ขานตอบรับสักที ยังเหลือเป็นคนอยู่ไหมวะ เออเออรอข้าแป๊บ หลังจาก ไอ้ สำหาไม้ท่อนใหญ่มาพาดขอบหน้าต่างแล้ว ไอ้มาก็รีบปีนขึ้นไปส่องดูทันที แต่ไอ้มาก็ เห็นแต่ความว่างเปล่า ที่อยู่ในห้องนอนของยายแม้นแก แล้วไอ้มากับไอ้สำก็พากันเดิน มาทางประตูบ้านของยายแม้น ไอ้มากับไอ้สำก็พากันเดินลัดเลาะหาตัวยายแม้นกันตั้งนาน แต่ก็ไม่พบเห็นตัวยายแม้นเลย หรือแกจะเดินเข้าไป หาซื้อของกินในหมู่บ้านวะไอ้สำ มึง ว่ามาก็มีเหตุผลนะไอ้มา เอาอย่างนี้ เอ็งอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนี้ให้กับใครฟังนะ ไอ้มา เดี๋ยวตอนใกล้จะมืดเราค่อยมาที่บ้านของยายแม้นกันอีก มาดูกันว่ายายแม้นแกถูกไอ้สัตว์รอยที่เราเห็นนั่น มันคาบไปแดกแล้วหรือยัง พอใกล้จะมืดของวันนั้น ไอ้มากับไอ้สำ ก็พากันย้อนกลับมาที่บ้านของยายแม้นแกอีก แต่ก็ไม่เจอตัวของยายแม้น ไอ้สำกับไอ้มาจึงพากันแน่ใจแล้วว่า ยายแม้นต้องถูกไอ้สัตว์รอยประหลาดนั้นคาบไปกิน แล้วแน่ๆ ไอ้สำกับไอ้มาจึงรีบนำเรื่องราวที่เห็นมาบอกกับท่านผู้ใหญ่บ้าน หลังจากผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งจากไอ้สำกับไอ้มาแล้วจึงรีบ เราประกาศให้พวกชาวบ้าน ไปรวมตัวกันที่บ้านของยายแม้นแกทันที เพื่อออกตามหาตัวยายแม้นและรอยสัตว์ประหลาดตัวนั้นไป แต่ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่มีประสบการณ์ การออกล่าสัตว์ป่า เมื่อได้เห็นร่องรอยดังกล่าว แล้วแกก็สรุปทันทีเลยว่านี่มันเป็นรอยของเสือโคร่งตัวใหญ่ แย่แล้ว ละหมู่บ้านของพวกเราคราวนี้ แย่ยังไงปูริน นี่มันเป็นรอยเสือโคร่งตัวใหญ่นะเว้ย รอยเสือโคร่งเหรอปูริน ใช่นี่คือรอยเสือโคร่งตัวใหญ่ แล้วไอ้สำกับไอ้มาพวกแกตามรอยมันไปถึงไหนกันล่ะ ทางป่าไร่อ้อยของตาเริงครับ ผู้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้น ใครที่มีไฟส่องทางให้กลับไปเอาที่บ้านและอาวุธมาด้วยเพื่อไว้ป้องกันตัว แล้วก็กลับมาเจอกันที่บ้าน ของยายแม้นอีก นะโว้ยเดี๋ยวข้าจะจัดแบ่งคน ของพวกเราให้ออกตามไอ้รอยเสือนั่นไป หลังจากทุกคนในหมู่บ้านได้ยินผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านพูดดังนั้น แล้วก็พากันกลับบ้านเพื่อจัดหาเอาสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านสั่งทันที คืนนั้นหลังจากพวกชาวบ้านได้สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านแกบอกสั่งก็กลับมารวมตัวกันที่บ้านของยายแม้นกันอีกเช่นเดิมเพื่อรอคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านอีกที มาครบกันทุกคนแล้วนะ เดี๋ยวให้ทุกคนแยกตีวงล้อมโอบล้อมป่าอ้อยของตาเริงแกเอาไว้ ดูด้วยนะว่ามันมีรอยของเสือไหมเล็ดรอดออกไปจากไร่อ้อยของตาเริงแกหรือเปล่า หลังจากพวกชาวบ้านได้รับคำสั่งจากผู้นำของหมู่บ้านแล้วก็พากันออกเดินตีวงล้อมรอบไร่อ้อยของตาเริงทันที มันมืดเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะมองเห็นสะดวกกว่านี้อีก อย่าบ่นเลยนะไอ้สำมึงนี่ ทำตามพ่อผู้ใหญ่บ้านเขาสั่งเถอะ แต่คืนนั้นก็ไร้วี่แววที่จะเจอตัวเจ้าเสือกับยายแม้น ฟ้าสางวันต่อมาผู้ใหญ่บ้านเปลี่ยนแผนใหม่ ให้พวกชาวบ้านเดินตีเป็นหน้ากระดานเดินเข้าไปในป่าไร่อ้อยของตาเริงกัน และแล้วในที่สุดพวกชาวบ้านก็ได้เจอตัวยายแม้นนอนตัวขดอยู่ในกลางป่าไร่อ้อยของตาเริง และก็ได้มีร่องรอยของเสือเหยียบย่ำเต็มไปหมดทั่วบริเวณที่ยายแม้นนอนตัวขดตัวงออยู่ทำเอาพวกชาวบ้านที่พบเห็นเช่นนั้นต่างพากันมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาในเวลาต่อมาพวกชาวบ้านก็ได้นำตัวของยายแม้นออกจากป่าไร่อ้อยกลับมายังบ้านของแกและพวกชาวบ้านก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอีกเป็นครั้งปากต่อปากกันต่อไปต่างๆนานาปูรินซึ่งแกเป็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านแกว่ายายแม้นกลายเป็นสมิงไปเสียแล้วทุกวันเพ็ญขึ้นพระจันทร์เต็มดวงยายแม้นแกก็จะกลายร่างเป็นเสือสมิงทันทีและจะดุร้ายมากๆเฮ้อเวรกรรมของยายแม้นแท้ๆที่เจ้าวิญญาณร้ายเสือสมิงเลือกมาอยู่กับยายแม้นแก